ชิบหายแล้วคนดู ฟอกตังอยู่ สวัสดีครับ เอ้า จับได้เลยเหรอครับ
ปลดล็อกรถหน่อยปลดล็อกรถหน่อยคุณลงมา
เออเขาจับกันเลยเหรอครับ
เร็วๆอย่าลามอย่าลามอย่าลามฟอกกันขนาดนี้มีหลักฐานนะ
เอาเขาจับกันเลยเหรอ
อะไรนะ
เขาจับกันได้เลยเหรอเขาไม่ให้เล่นหน่อยเหรอครับ
แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ครับ
เอา ให้เล่นหน่อยเถอะ โอ้โหรุ่นใหญ่มาเต็ม ไม่ปลดอะไอ้เหี้ยปลดกูก็โดนดิ โอ้เงินแดงกูยังฟอกไม่เข้า
คุณโลมาคุณปลดล็อกรถหน่อยครับ
ปลดไม่ได้ครับ
ทำไมคุณจะปลดไม่ได้
ไม่ใช่รถผม
อ้าวคุณขโมยรถเข้ามาเหรอคุณโดนอีกคดีหนึ่งนะเนี่ย
ใช่ อ๋อไม่ใช่รถผมเนี่ยเอาผมปลดให้
อย่าเล่นลิ้น
เอาผมก็ปลดอยู่แล้วนี่
รีบๆทำ อ้าวคุณล็อกทำไมอ่ะ
เอาตะกี้มันปลดแล้วทำไมไม่ค้นล่ะ
อ้าวคุณก็ปลดล็อกสิ
ปลดแล้วครับปลดแล้ว ดีในรถกูไม่มีอะไร กูเกมไอ้เหี้ย อะไรวะเขาจับกันเลยวะเขาไม่ให้เล่นหน่อยเหรอวะ เออคุณตำรวจครับไม่ให้ผมหนีหน่อยเหรอครับ แม่งเอากูไปเลย กูติดคุกไอ้เหี้ย โดนกี่บาทวะเนี่ย โอ้เรียบร้อย เสียงหวออย่างดังอะ ลดเสียงก่อน คือกูโดนจับเลย ไม่เงินกู รอเวลาอีกกี่นาทีวะเนี่ย เอ้คุณตำรวจค้นอะไรนักหนาเนี่ย อะไรวะกูโดนเฉยกูโดนเข้าเรือนจำใหญ่เลยเนี่ย เต่า8,000 กูโดน15,000ไม่ให้เล่นหน่อยเหรอ ไม่ให้เล่นหน่อยเหรอ จริง RP ไม่มีนะให้เล่นอะก็คือจับได้เลย โอ้กูอยู่กับไอ้มอร์แกนไหนวะเนี่ย โอ้ no โดนเป็นหมื่นดอลลาร์เลยเหรอวะเนี่ย กูยิ่งไม่มีตังค์อยู่ไอ้เหี้ย ยัดใส่กู10,000เลยเหรอ โอเคครับก็ปิดตำนานจอมโจรใหญ่นะครับ560เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยกูจ่าย560เว้ยเจ้าเจ้าเจ้า ก็เหี้ยละ 1,560โอ้12,000โอเคครับผมโดน10 นาทีนะครับ เอยโยพวก เราก็เข้าสังเตมาแล้วนะพวก โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรา ทำงานหน่อยแล้วกัน ในคุกก็มีอะไรให้ทำอยู่นะครับ ทำงานหาตังค์ก่อนติดคุก10 นาทีนะ โอ้โหเต่ากูโดนไปเลย10,000โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอหาทุนคืนก่อน จากบาคาร่าข้างล่างจะหาได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันสักเกมก่อน โอ้ได้21 บาทเอาไว้ก่อนเลย เอาไม้นี้ไว้เดี๋ยว มันเก็บไม้ยังไงวะ มาเดี๋ยวผมหาตังค์ก่อน รอบเดียวนะถ้าได้ก็ ขอให้ได้10,000อะ เฮียให้เงินกูหมดเลย มันเสี่ยงจริงนะครับถ้าตำรวจเยอะๆอย่างนี้นะดูดิโห แบบกี่คนวะน่ะ เรียบร้อยครับทุกคนผมเข้าสังเตไปแล้ว ดาฟการ์ดก่อน 9โอ้กูแพ้ ไว้ก่อนเลย จบแล้วคลิปนี้